รวมความเซ็กซี่นางเอกดังคนนี้หลังผันตัวเป็นอิสระ บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ เป็นนักร้องนักแสดงและนางแบบชาวไทย เริ่มเป็นที่รู้จักกับการเป็นนักร้องวง ชิลลี่ไวท์ช็อค และสวีทดี รวมทั้งเป็นที่รู้จักมากขึ้น ฟ้าใส บัวตัน จากผลงานละครเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจ สำหรับพิมพ์ พิมประภา ตั้งประภาพร และในตอนนี้สาวพิมพ์เธอได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้ว และต้องบอกเลยว่าความฮอตของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะหลังจากหมดสัญญาทางช่องเดิมแล้ว เธอก็มีงานละครติดต่อเข้ามาหลากหลายช่องเลย แถมในตอนนี้เรื่องความแซ่บยังไม่เป็นรองใครอีกด้วย